สวัสดี FC ก่อน
อ๋อจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะได้กินทุเรียนแล้ว เขาจะหมดฤดูหรือยังเนี่ยคุณนาย
อ่า ยังไม่หมดนะ
ฮะ
ยังไม่หมด
ยังเหรอ ทำไมแบบเหมือนวันนั้นเราไปหาทำไมมันมีน้อยจังอะที่เชียงตุงอะ ลูกละเป็นแสนนะคุณนาย เดี๋ยวเอามาให้ดูเลยนะคะ คลิปนั้นที่แบบว่าเราถ่ายมาอยู่นะ อันกินมันแน่ไรตลอดเนี่ย
ไหนใช่พี่
เอาเมื่อไหร่มันพก
มันก็2-3 วันเหรอ
2-3 วันเกิน
ตัวใหญ่เนี่ยมันที่30 วันเหรอ
อัลโหล เดี๋ยวโล่งเด้อ
1 กิโล22,000อ่ะ
22,000บ้าโอ้ คนใหญ่ๆเนี่ยติมีหลายกิโลเนี่ย จักได้จักได้
จับได้เลย
อ๋อ เอาตาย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 
โลโลโล
ปลาโล6 โล
6 กิโล
120,000 130,000เต็ม
จับแบบไหน
เอาหวยเดียว130,000ป้าโท
130,000
เออนี่130,000
จับแบบนี้
เอาประมาณ
นายกใหม่จับแบบนี้
นายกไงจะแบบนี้ใช่ไหมต้อง130,000อ่ะน่าจะ
132,000เอง
โอ้132,000เอง เอาลูกใหญ่ๆนี่ไหม
โอ้ใหญ่นะกา
ใหญ่เหรอ
เกินไป
กินทุเรียนลูกละเป็นพันเอาลูกละเป็นแสนได้เลย
จังเลยเนาะ
อันกินไรเนี่ยอันกินไรมือ มันพุกมือฮื้อจะไหน2 วันเนี่ยเอออันไรอันเนี้ยอะไรวะ
กำลัง
ตายแล้วน้องทุเรียน130,000ปาโร
130,000นี่1,000 กว่าบาทแล้วเนี่ย
โอ้ใหญ่มากเลย
2,000เกือบ2,000แล้วโอ้โล
โอ้
คือคุณนายอยากกิน จะกินว่าใครลืมอันกระบะเนี่ยกะก็ไม่รู้อะ อันนั้นเป็นยังนั่นก็ทุเรียนอ่ะ
ทุเรียน
อ๋อ
อ๋อทุเรียน
เหรอ
อันนี้สำคัญสุดเนี่ย
อันนี้ของ
ฮะ
กอง 60,000
60,000
กองพวกปืนอ่ะ
กล่องหนึ่ง 60,000ปา
มีหน่อยนึง
โอ้กล่องละ60,000ทำไมมันแพงขนาดนี้เนี่ยเงินพอไหมเนี่ยกระเป๋าเนี่ย อันไหนอันนี้อันนี้อะไรวะ
ไม่ปกติของทุเรียนเนี่ยนะ
อันนี้คือเป็นราชาแห่งผลไม้อันนี้ลูกส่งดีไร หมอนทองไหมเนี่ยหมอนทองมาจากยังทุเรียน คัดเกรด A 3ตัวทุเรียน หมอนทอง
ทุเรียน
100% เอาอันนั้นไม่เอาลงแล้วเหรอ
เอาวันไหนอะพี่
โอ้ตายไหม
กินวันไหน
เอาอันมาผูกอะไรมาฮืออะไรจำได้
โอ้พวกนี้มันมีอะพี่
มันมีหนอ
มันมี
เอาเราจะไปหาที่ไหนล่ะ
ไอ้เจ้ามือเจ้าอันซุโบมีแล้ว
น้องเราจะซื้อทุเรียนไปเซอร์ไพรส์คุณนาย
มีแล้ว
อันนี้เลยสะใภ้คุณนายนี่
130,000แต่มันกินไม่ได้ไง
จังเกินไม่รู้นี่เนาะ
ต้องรออีก 2 วัน
อันนี้6 ลูกเต็มไหมพี่
อันนี้พวกลมเต็มนะ
เต็ม
ได้3 โลครึ่ง
ใน3 โลครึ่ง
3 โลไฟเหรอพี่
สอง60,000 70,000นะคะเนี่ยเนาะ70,000ลูกค้าเป็นพันแล้วอ่ะคุณนายป้าโทษ 74,000เองแปด กินอะไรตั้งแต่นอเดี๋ยวกับปานี่แม่เนี่ย
ใช่
แต่เราไปหาแบบ ก็ได้แหละแต่ว่ามันไม่สุกไงถ้ามันสุกเราก็เอามาเนาะ 130,000อ่ะ
อ่า ประมาณ3 วันก่อนจะสุก
โอ้พอเราไปดูอีกทีก็ไม่มีแล้วนะคะก็ได้ลูกนี้มานะคะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะคือมันเป็นฤดู แบบหน้าร้อนใช่ไหมอันนี้เราคุณนายเอามังคุดมาด้วยนะคะเพราะว่าเขาแถมให้ บอกว่าลิงอะ ใช่ ใช่เขาบอกว่ากินแบบนั้น ต้องบอกสิ
แล้วก็ เอาหวานมาชอบอะไรจาน
ถ้วยถ้วยถ้วย
เธอเนอะ
เธอเลยน้องฉันรอกินตั้งแต่น้ำลายฉันจะยุ่ยแล้วเนี่ย
โอ้ มีดมันไม่ไหว
เขาต้องเป็นอันนั้นน่ะอันคว้านที่เธอเมื่อกี้นั่นน่ะ
น่าอยู่
ได้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องโอเค
เจอแล้วนะ ทำการ
ฉันรอกินน้ำลายจะย้อยย้อยแล้ว คือแบบเราต้องกินแบบในแนวที่แบบมันคลาสสิกแบบนี้นิดหน่อยไม่งั้นคือแบบมันไม่ได้บรรยากาศไงเนาะน้องเนาะ
โอ้โห
เธอ
ยังไม่เจอเนื้อ
ปอกกินนึก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเถอะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่ทำให้เราได้กิน
ขอบคุณครับ
ทุเรียนนะคะขอบคุณมากๆนะคะเย้ดีใจมากเลยเหมือนแบบอันนั้นน่ะน้องที่แบบเขาแบบ
อ่ะ
ได้โล่อย่างเงี้ย
ไอโล่ทองนี่แน่โล่ทอง
ใช่นี่เลยโล่นี่เลยนะคะ
ข้างใน
มาดูพี่น้องไตก่อนว่าจะปอกได้หรือเปล่าเนี่ย
ทำแล้วนะ
ฉันรอกินตั้งนานแล้วเหงือกฉันก็แตกหมดแล้วน้ำลายก็ย้อยแล้ว
ใจเย็น
อืม จะได้กินไหมเนี่ย
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่น้อง
ทำไมแพงจังอ่ะ
20,000 กว่าก็มี
ใช่20,000กว่านั้นไม่มีน้องเลย
เงินไทยนะ
มันกิโลนึงฮะ
เงินไทยผมไปเจอใน YouTube มา
โอ้ยเธอนี่ก็คิดว่าเงินพม่าเอาคุณนายไม่เอาถ้วยเอาชาอันละละละ ไม่ช่างแล้วจะกินแล้ว
ไปช่างทำไม
ตัดแล้วจะได้กินนะสิเอาละละโอ้โหอันนี้ซื้อมา VIP เลยนะ น้องฉันจะได้กินไหมเนี่ย
แง่แล้วนะ แง่เนอะ
อยากกินมากๆแล้ว
เอาแง่เนอะ
ไอ้กล้องดูคุณนายแม่มาเต้นเลย
<laughs>
ไม่เอาเหรออันนี้ไม่เอาเหรอ
โอ้
โอ้ยสวยมาก ฉันจะได้กินแล้วว้า
โอ้โห
ย โอ้ยถ้วยฉันอยู่นี่
<laughs> เอาเลย
มันเหมือนลูกอ่อนน้อยเลย โอ้อันนี้แบบพอดีเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยเรายังไม่กินแบบว่าเราแบบให้วางไว้สวยๆแบบนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ทำตัว ให้ถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ อือหือ อืม โอ้โหนี่ ถ้าเราได้ลูกละ200,000กว่านั่นอาจจะดีมากเลยเนาะแต่มันไม่สุกไง
อืม
เราก็คิดว่าถ้าแบบเราเอามาแล้วแบบว่าพอแบบมันสุกแล้วมันจะ ลดไง
โอ
น้ำหนักมันอะอู้น้องทำไมมันเป็นอย่างนี้
้ มันหนักเพราะเปลือกมันนะครับ
ใช่เขาต้องขายทั้งเปลือกทั้ง แก่นข้างในมันอะ
<laughs> นี่อีกแล้วนะ
เก่งแล้ว นี่สวยมากเลยเธอ
<laughs> นี่ให้กล้องดู
เนี่ย ยั่วแล้วจ้าแม่จ้า โอ้อันนี้ฟูแบบสวยเลยเท่านี้พอดีแหละนะคะถ้าแบบใหญ่เกินเราก็เสียดายอ่ะเพราะมันสวยเกินไง
อ่า อีกนะครั้งสุดท้าย
เราต้องเก็บความสวยไว้ค่ะ
เป็นอันที่ใหญ่ที่สุด
เขาบอกว่าฟูสวยๆเจ้าของบอกเรา ใช่ไหม
มาแล้ว โอ
อมลึกกึกกึยกึก้กึยโอ้อันนี้สวยมาก
นี่ ใช่ <laughs> เป็นอันที่ใหญ่ที่สุด
ลองดูสิ ให้กล้องให้กล้องดูให้กล้องดูให้กล้องดู
โอ้เดี๋ยวมันจะต่ก
ยี ไม่เดี๋ยวก่อนเรากดหรือเปล่ากล้องเราเนี่ย ถ้าไม่กดนี่แย่เลยนะ
เออในโอโก้เหรออ่ะ
เออไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนฉันวิ่งไปดูแป๊บนึงก่อน
อืม
เหยียบสวนคุณนายแบบ โอ้ดีใจ กดอยู่
เออกดใช่ไหม
ใช่ ไม่เราตั้งกล้องในสวนคุณนายไง โอ้ลองดู
นี่เงี้ยเลย
ไม่เธอปอกเนี่ยอันนี้มันแบบอันนี้หมดเลย แงะแงะ ว้าอันนี้สวยมากเลยเธอดูดิ
เออ เอาแค่ผงหนึ่ง
แชะสองสาม
หนึ่งสองสาม
action one two three action หนึ่งสองสามเฮ้ยเธอ
หมดแล้ว
โอ้มันสวยมากเลยหนึ่งสองสาม โอ้โห
เยี่ยม
ราชาแห่งผลไม้เดี๋ยวเราไปหาราชินีกันก่อนเพราะว่าเราได้ของแถมมาเนาะ
อ่า
ใช่มังคุดไง
ราชินีคือหมักลาง
มังคุด มังคุดมักลางอะไรราชินีนึง
<laughs> อ๋อ
เอ้ย
เจ้านายหมักลางน่ะ
โอ้มีเธอ ใครบอกเธอว่าหมักลัง
เอาภาษาไทยไง
ราชนีคือมังคุดอันนี้คือราชาคือเป็นทุเรนเขาต้องมาคู่กันไง
อ่า
ใช่ไหม
ไปไปกินด้วยกัน
เธอถ่ายฉันหน่อยสิ ไม่กล้ากินอะ มา ให้คุณนายกินก่อนนะ
เอาไป ใช่ครับทั้งพล
คุณนาย
ไม่น่ากิน กินตรงนี้เลยเหรอ
กินสิ มา เอาน้ำออกเลย
กินเลยกินก่อนเลย
เราถ่ายรูปก่อนไหมอะไม่ได้อะมันสวยมากๆเลยอะ
เออเออ
โอ้โห FC เอาแล้วเธอไม่มาแล้วให้ฉันนั่งรออยู่ตรงนี้เหรอแต่น้ำลายย้อยตกใส่นี่ไม่ได้กินกันพอดีทุกคนจะได้กินอยู่คนเดียว
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เดี๋ยวอันนี้แหละ
เอาไหน
ทั้งสองอันเลย ทั้งอันเลยทั้งหมดเลยเอ้า เอาไปไหนอ่ะ ไม่ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปหน่อย
ได้แล้วเหรอ เออพอละมั่ง
คัดกันเลย
มา
<laughs>
เราจะนั่งดูจนกว่าเราอิ่มก่อน
เอากลิ่นมันก่อนไง
คุณนายไม่กินเหรอ ไอ้กินมันจะหมดแล้ว
นี่ โอ้โห <laughs> เราต้องแบ่งกันนี่เราต้องแบ่งกัน นี่คุณพ่อนี่คุณแม่
ทำไมอันนี้สวยมากเลยเนาะอันนี้ฟูอันนี้
ใช่
เนื้อมันเหมือนตัวหนอนจุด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 น่ารักจุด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 เนี่ยทุกคน
ก็นอน
มาเรากินอันเล็กๆก่อนไหมให้คุณนายอันนี้ก่อนอันนี้เอาไว้ก่อน
เออให้คุณนายเลยเนี่ย ครับ
เอาจุกลู
เออ ใส่มือมาว่ะใส่มือมาว่ะ
จุกลู
เออจะกลัวพยายามไป
จุ นั่งเราสองคนกินไม่ว่าฉันกินฟูสวยๆอันนี้
เอา
นี่เธออันนี้อันใหญ่นี่ก็ได้
ไหนก็ได้อันนี้มันมีแต่มอน
อันใหญ่เนี้ยเราอันใหญ่เนี้ยเราเก็บไว้ก่อนก็ได้
เย็นเล็กก็ได้ครับ
อันนี้ไม่มีลูกเลยอะข้างในฉันจะกินสองอันจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เย้วันนี้ดีใจมาก
อืมได้กินทุเรียน
อืม
เขากินกันหมดแล้วเลย
อืม เหลือแต่เรา
อืม
ลูกมันอะ
อืม
ลองกินเป็นด้วยเหรอ
ผมกินทุกปีครับ
ตั้งแต่ไหนก็เธอกินเป็นเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
หรือว่าเธอไม่เคยกินน้ำลายฉันออกแล้ว
<laughs> ผมกินแรกๆเลย
ว่า เธอรู้จักทุเรียนเธอก็กินเป็นเลยใช่ไหม
ใช่
อือหือ ฉันนี่รู้จักทุเรียนฉันต้องทำความคุ้นเคยกับนางก่อน
เพราะว่านางโหดเกิน
ถ้าสนิทไม่ถ้าสนิทกับฉันก็ เธออยู่กับฉันได้
คือนาย อืม
ถ้าเธอแบบอยู่กับฉันไม่ได้เธอก็ กับฉันต้องแยกทางกัน
อืม แต่ก่อนพี่ไม่ ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบฉันกลัวมากๆเลย แล้วฉันไปถึงที่ไหนฉันก็บ่น ถ้าเห็นทุเรียนฉันก็กลัว
อืม หมดแล้วหนึ่งลูก
อือหือได้กินแล้ว
เราจะเอาอีกชิ้นนะ
มันก็กินกันเหรอ
ใช่มันแค่ชิ้นเล็กในของผม
<laughs> อ๋อ
ใช่ไง
กัดดิ้นด้วย
อืม
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
เนื้อเน้น
ไม่ต้องเยอะให้แม่กิน
ๆอือหือ
ของฉันเหลือเล็กๆเดี๋ยวอันนี้เผื่อคนที่แบบยังไม่ได้กิน
อืม
ฉันจะกินยังไงเนี่ย
นี่เลยเนื้อเป็นก้อนครับ
เนื้อเป็นก้อนครับ
<laughs> ก้อนเน้นๆครับนะ
ก้อนอะไรวะ
ก้อนเนื้อหมอนทอง <laughs> อืม
โอเคก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทำให้ครอบครัวน้องแป้งได้กินทุเรียนนะคะเพราะว่ามัน ทุเรียนเนี่ยมันเป็นผลไม้ในชนิดที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ วิตามินสูงมากๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ราคาก็สูงด้วยค่ะ
ใช่สูงมากเลย
<laughs> ก็เราได้กินแล้วนะคะดีใจมากๆเลยอันนี้เพิ่งจะลูกแรกในปีแรก ในปีนี้นะคะทุกคน
เราก็จะไปผูกต่อใช่น้อง
มันไม่ออกเลยอ่ะ มันออกมาแล้วจืด
มอนอันนั้นน่ะ ถ้าไปปลูกมอนใหญ่ๆกันนะแกง
อืม
โอเค ขอบคุณค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นการกินทุเรียนทักทายพี่ๆ
ขอบคุณครับ
FC ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย <laughs>
นี่มันเอาบนกินไม่กันนะ
กินได้
กินเลยเออให้กินก็
อย่ากินน้ำครกนะ มังคุดเรามีไงคุณนาย
อยากกินน้ำโคกพ่ออะไร
อันนี้เป็นข้าวต้ม
ไม่กินเลยกันไม่ไร
ไม่ได้
ไม่ไรเนาะ
ไม่ได้
มันไม่ไรมันไร
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
ไล่กันเปิดไล่
<laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ปุ้ย อันนี้กินได้เนาะเปิดได้